ค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายได้ ถ้าทำไว้หลายบริษัทสามารถเบิกซ้ำซ้อนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละหัวข้อค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการซื้อนะคะ ทั้งในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ค่าชดเชยรายได้ไว้ เพื่อเราจะได้สบายใจเวลาเราเจ็บป่วยขึ้นมา เรามีค่ารักษาเพียงพอ ค่าชดเชยเนี่ยเราก็จะได้รับมา ไม่ว่าเราจะนอนกี่วันเราก็สบายใจว่ารายได้ของเราไม่ได้หายไปไหนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆนะคะ ที่บอกว่าปัจจุบันเราซื้อเป็นทั้งส่วนของค่ารักษาอย่างตัวอย่างที่ปั๊มขึ้นให้ตอนนี้นะ เราซื้อเป็นค่ารักษาไว้ สอง บริษัทละกันเป็นบริษัท A และบริษัท B นะคะ ถ้าหากว่าเราเข้าไปแอดมิดที่โรงพยาบาล แล้วเกิดค่าใช้จ่ายอยู่ที่ แปดหมื่น บาท ค่ารักษาเราสามารถเบิกได้ตามจริงเท่านั้น ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณเลือกเคลมเป็นบริษัท A อยู่ที่ หกหมื่น บาท เราสามารถที่จะเคลมส่วนต่างที่เหลือกับบริษัท B ได้อีก สองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถเบิกซ้ำซ้อนกันได้ในเรื่องของการเบิกก็ต้องมาดูอีกค่ะว่าเราจะต้องไปขอในส่วนของเอกสาร เป็นสำเนาตัวจริงกับทางบริษัทกรณีที่เราจะต้องเบิก สอง บริษัทหรือเปล่า เพราะแล้วแต่เงื่อนไขของบริษัทประกันที่เราได้ทำสัญญาไว้ด้วยนั่นเองค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือค่าชดเชยรายได้ กรณีที่เราพักรักษาตัว หรือว่าจะเป็นในส่วนของค่าชดเชยนะคะของโรคร้าย เราซื้อไว้สมมุติเราซื้อไว้ สอง บริษัทเช่นเดียวกันค่ะ ค่าชดเชยเนี่ยสามารถเบิกซ้ำซ้อนกันได้ เช่น เราซื้อค่าชดเชยที่บริษัท A หนึ่งพัน บาท และซื้อค่าชดเชยที่บริษัท B สองพัน บาทต่อวัน ถ้าหากว่าการรักษาครั้งนี้ค่ะ เรานอนโรงพยาบาลอยู่ที่ สาม วันนะคะ ก็ได้ค่าชดเชยจากบริษัท A อยู่ที่ สามพัน บาท ได้ค่าชดเชยจากบริษัท B อยู่ที่ หกพัน บาท หมายความว่าการนอนครั้งนี้นะคะ เราจะได้ค่าชดเชยรายได้อยู่ที่ เก้าพัน บาท สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากวางแผนเรื่องประกันสุขภาพหรือค่าชดเชยรายได้ แล้วเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี หรือจะเลือกแผนไหนดีนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ที่ช่องพี่ป๋อมแป๋ม Life Exclusive นั่นเองค่ะ